สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะแจ้งข่าวดีกับทุกท่านทราบนะครับว่าราคารับซื้อน้ำมันพืชเก่ามีการปรับราคาขึ้นมาวันนี้เองครับ สวัสดีครับผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอีกหลากหลายรายการครับวันนี้น้ำมันพืชมีการปรับราคาเดี๋ยวรีบมาแจ้งข่าวดีกับทุกท่านทราบครับวันนี้ครับน้ำมันพืชเก่าหลังจากที่ทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วผมจะพูดเหมือนเดิมเลยว่าห้ามเททิ้งเด็ดขาดผมอยากขอให้ลูกค้าทุกท่านนะครับช่วยทำการกรองตะกอนอย่าให้มีน้ำผสมอย่าให้เป็นไขและทำการกรอกใส่ขวดใส่แกลลอนมาได้เลยครับวันนี้นะครับถ้าซื้อเป็นกิโลนะครับจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ24 บาทครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากขายให้ได้ราคาที่สูงมากขึ้นนะครับผมแนะนำให้คุณกรอกใส่ปี๊บมาเลยครับน้ำมันพืชเต็มปี๊บขายพร้อมปี๊บวันนี้นะครับจะรับซื้ออยู่ที่ปี๊บละ450 บาทครับสำหรับปี๊บใส่น้ำมันพืชนะครับผมขอเป็นปี๊บสวยๆแบบนี้นะครับและที่สำคัญครับไม่เอามีดฟันบริเวณปากปี๊บมานะครับย้ำอีกทีหนึ่งปี๊บละ450 บาทครับสำหรับร้านของเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดครับร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์ครับเปิดตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าซื้อของถึงเวลา 5 โมงครึ่งตอนเย็นครับและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID ไลน์ที่ @cwrecycle ครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ